สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงช่างป้าแปลงผักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเล่าอะไรตลกตลก ตลกนะคะ เอฟ ซี นะคะ มีคนคนหนึ่งนะคะที่แบบ มันน่าจะปวงแล้วล่ะ เอฟ ซี ประมาณว่าปวงอะ ไม่รู้ใครนะ เล่านิทานให้ฟังนะคะ ประมาณว่า บอกว่าตัวเองชนะแล้ว ชนะป้าแปลงผักแล้ว ถามว่าเอาเอาอะไรมาชนะ ถามจริง ชนะยังไงเหรอ ชนะตรงไหน ถามจริงอะว่าชนะตรงไหน เอาอะไรมาชนะ มันไม่มีใครมาชนะป้าแปลงผักหรอก จะบอกให้ เอฟ ซี ยังท่วมท้นอยู่ เอฟ ซี ยังอยู่ ไปดูที่การทำผ้าป่า ที่โรงเรียนกุดเรือคำ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะคะ เอฟ ซี ว่าชนะหรือแพ้ นะคะ ถามว่าอยากพูดถึงไหม ไม่อยากพูดถึงหรอกค่ะ แต่บางทีอ่ะมันเกินไปอ่ะ เหมือนคนสติขาดนะคะ เอฟ ซี คือพร่ำเพ้อพรรณนาว่าตัวเองชนะแล้ว เธอไม่มีทางชนะฉันหรอก ฉันชนะเธอแล้ว ในการที่ เธอมาบอกว่าเธอชนะแล้ว มีหลายเรื่องราวนะคะ เอฟ ซี ที่ป้าแปลงผักเนี่ย นะคะ ออกมาพูดหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ป้าก็คงไม่ไปตอบโต้แล้วล่ะค่ะ เพราะป้าเขาไม่ให้ค่าแล้ว นะคะ ป้าแปลงผักเขาก็ไม่ให้ค่าแล้ว นะ ถ้าเธอฉันฉันเชื่อว่าเธอชนะแน่นอน ชนะคนฝั่งนู้นไง หรือว่าท่านชนะอียาน อียานก็ได้ ถูกไหม ชนะอียานก็ได้ นะ คนฝั่งนี้ นะ ถ้าจะเอาความชนะ ต้องเอา เอฟ ซี พอตอให้ได้ก่อน เอฟ ซี พอตอของฝั่งนี้ ให้ได้ก่อน ถือว่าชนะ แต่อันนี้ เอฟ ซี พอตอเขาไม่เอาเลย เขาไม่เอาเลย จะชนะตรงไหนไม่ทราบ ถามหน่อยค่ะคุณหญิง ถามคุณหญิงหน่อยนะคะ คุณหญิงคิดว่าชนะตรงไหนคะ คุณหญิงช่วยบอกหน่อย นะคะ งงเหมือนกันนะคะ คุณหญิงค่ะ นะคะ ใครจะชนะป้าแปลงผักได้ล่ะ ไม่มีทางหรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งครอบครัวเขามีความสุข ครอบครัวเขารักสมานฉันท์กัน ไปเที่ยวกันอย่างมีความสุข ไม่จำเป็นต้องแกล้งหรอก คนเราถ้ามันไม่มีความรักให้กัน หรือว่าความผูกพัน หรือว่าความเป็นเพื่อน ที่อยู่ร่วมใช้ชีวิตกันจนมาถึง ยี่สิบ ปี เขาจะมานั่งแกล้งกันเหรอ แกล้งรักกันเหรอ ประสาทไปแล้ว อันนั้นตรรกะโง่โง่ตรรกะควายควายที่คิดแบบนั้นได้ ใช่ไหมคะคุณหญิง คุณหญิงอย่างโง่ให้มากสิคะ นะคะ คุณหญิงต้องฉลาดกว่านี้ ดูอะไรดูให้รอบ นะจ๊ะ เวลาคุณหญิงจะกระแทะเขาเนี่ย แค้นมากใช่ไหม คือเอาชนะเขาไม่ได้ รู้สึกแค้นมากๆเลยใช่ไหม ที่เขาว่า เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะคุณหญิงไม่เคยรับ ผิดชอบในคำพูดของตัวเองไงคะ ว่าตัวเองพูดอะไรไปบ้าง ตัวเองด่าอะไรเขาไปบ้าง ตัวเองไปดูถูกเหยียดหยามอะไรเขาไปบ้าง ตัวเองทำให้ครอบครัวเขาเป็นอะไรบ้าง จริงไหมคะคุณหญิงขา ต้องพิจารณาคำพูดของตัวเองแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่ตัวเองพูดคืออะไร ถูกไหมคะ เอฟ ซี ขา คุณหญิงต้องควรไตร่ตรองนะคะ เอาเขาจิกกระบาลเขามาด่า ทนายนพ ทนายนง ทนายอุทัย อาจารย์ธนัน อาจารย์พิรชัด และอีกหลายๆคนที่ลากมาตบ ทุกๆคนเนี่ยเขาหวังดีนะ แรกๆ ตอนหลังมาเนี่ย คุณหญิงอาการมันปวงมากไง เขาก็เลยต้อง ใช้ไม้แข่งกันทุกคน แต่แล้วเนี่ย คุณหญิงก็ไม่ยอมรับความเป็นจริง ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดตรงไหน ผิดจุดไหน ต้องกลับไปปรับปรุงตัวเอง ปรับนิสัยสันดานตัวเองนะคะ คุณหญิง ว่าตัวเองผิดอะไร แล้วในการที่จะเอาชนะเขาเนี่ย เอาชนะป้าแปลงผักเนี่ย คุณเลิกคิดไปได้เลยค่ะ คุณหญิงค่ะ เพราะไม่มีทางหรอกค่ะ เพราะว่าคุณป้าแปลงผักเนี่ย แกนำมาตลอดอยู่แล้ว จะบอกให้นะคะ แล้วว่ามี เอฟ ซี เข้าไปถาม ถึงบุคคลดังกล่าว แต่บังเอิญ น้องจิกโกเจแปน น้องจิกโกเจแปนเนี่ย ได้บอกว่า อย่าเอานิ้วไปจิ้มขี้ ให้มันเหม็นไปเลย ถูกไหมคะ อย่าเอานิ้วไปจิ้มขี้ เพราะอย่าไปเล่นกับของเหม็นๆ ให้ผ่านไปได้ก็ผ่านไปเลย โอ้ยตายแล้ว เปรียบเป็นขี้เลยนะเนี่ย ตายแล้ว โอ้ย ถามจริงอะ ยังคิดถึงว่าตัวเองเนี่ยผิดหรือยัง ยังเลย ยังไม่คิดเลยขนาดลุงยังบอกว่าไปฟังจิโกนะจิโกพูดอะไรอ่ะ น้องจิโกบอกว่าอย่าเอานิ้วไปจิ้มขี้เลยครับลุงจิ้มขี้แล้วมันเหม็นอันนี้ ลุงช่างก็เลยบอกว่าให้ เอฟ ซี พอตอเนี่ยไปอ่านคอมเมนต์ของน้องจิโกนะคะว่าสิ่งที่สิ่งที่ เอฟ ซี บางคนถามถึง หญิงดาวอังคารคนนั้นน่ะ ถูกไหมคะก็เลยให้ไปอ่านดูนะคะว่าน้องจิโกอ่ะเขาเขียนคอมเมนต์ว่าอะไรบ้าง เห็นไหมคะ เอฟ ซี อย่าเอานิ้วไปจิ้มขี้ แล้วก็เอามาดมอุ้ยถุยเหม็นจังเลยใช่ไหมคะ เอฟ ซี นั่นแหละค่ะอย่าเอานิ้วไปจิ้มขี้เลยนะคะ ถ้ายังไม่รู้สันดานตัวเองนะคะว่า ตัวเองเนี่ยผิดอะไรโอ้โห เจ็บลึกเจ็บปวดหัวใจ อยากจะเอาชนะเขา ก็เลย เอาเทปคนนั้นมาเปิดเอาเทปอะไรนะ เอาเทปอ่า เอาเทปผู้สอสอ เอามาเปิด แต่แปลก เอาเทปสอสอมาเปิดผู้สอสอมาเปิด แล้วก็เอาเทป อาจารย์สองท่านมาเปิด เสร็จแล้ว เอามาแซะป้าแปลงผัก ตลกไหมคะแทนที่จะเปิดเทปแล้วแซะผอสส แต่ไม่นะคะ มาแซะ ป้าแปลงผักเรานะคะ เอฟ ซี ตลกไหมคะ คือ คือคนเรานั้นแปลกไง ความผิดของตัวเอง ยังไม่ทราบยังไม่รู้ยังโง่อยู่โอ๊ยตายแล้วกูผิดอะไรกูชนะมึงนะมึงกับผัวมึงอ่ะแกล้งรักกันจริงๆอ่ะผัวมึงเขาไม่ได้รักมึงเลยเขาบอกกูทุกอย่างเลยว่าเขาไม่เคยรักมึงเลย กูก็เห็นเขารักกันดีนะคะ เนาะคุณหญิง คุณหญิงอย่างโง่สิคะคุณหญิงคุณหญิงดาวอังคารอย่างโง่สิคะนะคะเขารักกันนะกลางคืนเขาก็จุ๊จุกันใครจะเห็นมั่งล่ะคะ นะว่าคุณไม่ได้เข้าไปอยู่ในชีวิตของเขาอะคุณไม่ได้เข้าไปอยู่ในห้องนอนเขาคุณจะรู้ไหมคะว่าเขาทำอะไรกันบ้าง นะคะเรื่องครอบครัวของเขาไม่ต้องนะไม่ต้องเอาหัวเข้าไปสอดไปแทรกกับเขาหรอกนะคะถอยออกมาถอยมาห่างๆเลยได้ยินบ่หูอ่ะ นะอย่าแกล้งโง่ให้มากๆเลยนะคะนะอีคุณหญิงทั้งหลายนะคะคุณหญิงดาวอังคารดาวเคราะห์ดาวฤกษ์ดาวเสาร์จะบอกให้นะคะอย่าเสือกเรื่องของครอบครัวเขานะอย่ามุดไปหาครอบครัวเขานะมันเกินไป ได้ยินบอแล้วกูจะบอกให้นะจ๊ะคุณหญิงจ๋านะ พวกมึงนะคะ พวกคุณหญิงนะคะพวกคุณหญิงมึงนะคะไม่มีทางชนะป้าแปลงผักหรอกกูบอกไว้ก่อนนะ ไม่มีทางแม้แต่จะคิด ไม่มีทางชนะ จำใส่กระบาลไว้ด้วย ไม่ว่ามึงจะออกมาแซะเขาขนาดไหน มาว่าเขาขนาดไหน จะให้ลุงออกมา ลุงช่างออกมาพูดอะ ลุงช่างเขาไม่ยุ่งหรอก เขาไม่อยากเอานิ้วไปจิ้มขี้ <laughs> เจ็บปวดหัวใจ แต่ลุงช่างบอกว่า ถ้ามึงมากเกินไปอ่ะ เขาก็จะออกมาพูด ได้ยินไหม ถ้ามึงไปเสือกเรื่องครอบครัวเขาเยอะๆเนี่ย เขาก็จะออกมาพูด นะ ให้มันถึงขีดสุดๆก่อน ตอนนี้โอเค ลุงช่างเขาต้องอยู่ในความสงบ เขาจะต้องทำวิทยานิพนธ์อีกสองศาล เข้าใจไหม เขาไม่อยากจะยุ่งหรอก แล้วไม่อยากเอานิ้วไปจิ้มขี้ เพราะจิ้มขี้แล้วมันเหม็นเน่า เขาก็จะไม่ออกมา แล้วก็ป้าแปลงผักบอกว่าอะไร ไหวอยู่แล้วอะ ป้าแปลงผักบอกว่าอะไร ไหวอยู่แล้ว นะ ได้ยินบ่หูอะ โอเค บ๊ายบาย see you ต่อไปนะคะ